สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง ใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาแจกสูตรทาโกยากิ วิธีการทำและการจัดหน้าร้านเพื่อเป็นแนวทางการสร้างอาชีพกันค่ะ ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะ ผงฟู สองช้อนชาครึ่ง โชยุ หกช้อนโต๊ะ ยุ้ยใช้ยี่ห้อทาคุมิค่ะ นมสดรสจืด หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง สามฟอง น้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร แป้งสาลีอเนกประสงค์ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ตอกไข่ลงในอ่างผสม ตีให้ไข่แตก ใส่น้ำลงไปค่ะ นมสดรสจืด โชยุ ผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ผงฟูค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นนำแป้งมากรองค่ะ การกรองนะคะจะทำให้แป้งของเราเนียนขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลักษณะแป้งของเราจะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ จะไม่ข้น เดี๋ยวเราไปหยอดทาโกยากิกันค่ะ แป้งทาโกยากิแนะนำให้ใส่ขวดบีบนะคะ เวลาหยอดจะได้สะดวกค่ะ น้ำมันพืช ยุ้ยจะทำเป็นไส้ไส้กรอกค่ะ กับไส้ยำสาหร่าย ยุ้ยจะใช้ตะเกียบนำมาเหลาให้แหลมแบบนี้นำมาไว้หมุนทาโกะค่ะ หรือจะใช้เป็นเหล็กที่หมุนทาโกยากิโดยเฉพาะก็ได้ค่ะ เตาทาโกยากิที่ใช้จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ให้เราเปิดสวิตช์เครื่องค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ สองรูล่างนี้นะคะ ยุ้ยจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าความร้อนจะน้อยค่ะ ให้เราสังเกตเตาของตัวเองด้วยนะคะ เพราะน้ำมันของเราร้อนแล้วให้เราใส่แป้งทาโกยากิลงไปได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดแป้งนะคะ ให้เราเขย่าขวดก่อนค่ะ เพราะว่าแป้งอาจจะนอนก้นได้ ตามด้วยไส้ค่ะ หยอดแป้งอีกเล็กน้อยค่ะ ถ้ามีแป้งส่วนเกินออกมาจากเบ้านะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้เราเขี่ยออกแบบนี้ ให้เขาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ไม่ให้ติดกัน พอแป้งของเราในเตาเซ็ตตัวแล้วนะคะ ให้เราเอาไม้จิ้มนะคะ เอียงขนมแบบนี้ค่ะ แล้วหยอดแป้งลงไปค่ะ หยอดให้ครบทุกหลุม เราจะหยอดแป้งทั้งหมดสามครั้งนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่หยอด ให้เราเติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ พอแป้งของเราเซตตัวแล้วนะคะ ให้เราหยอดครั้งที่สาม ใช้ไม้จิ้มลงไปและเอียงขนมแบบนี้ค่ะ แล้วก็หยอดแป้งลงไป หมุนให้คว่ำลงแบบนี้ค่ะ ทาโกยากิของเราก็จะเป็นลูกกลมๆแล้วค่ะ หยอดให้ครบทุกหลุมเลยค่ะ พอเราหยอดแป้งครบทุกหลุมแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทอดทาโกยากิของเราให้เหลืองค่ะ ถ้าเกิดแป้งทาโกะของเราไม่เต็มลูกนะคะ ให้เราหยอดแป้งลงไปแล้วก็นำทาโกะลงไปใส่ได้เลยค่ะ ทอดให้เหลืองได้เลยนะคะ ทอดให้เหลืองจนเข้มนะคะ แต่ไม่ไหม้จะทำให้ผิวทาโกะของเรากรอบค่ะ แป้งสูตรนี้กรอบนอกนุ่มใน แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆก็จะมีความนุ่มค่ะ ถ้าเราทอดสีไม่เหลืองนะคะ ทาโกะของเราจะไม่กรอบค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดแป้งชุดใหม่นะคะ ให้เราเขย่าขวดแป้งด้วยค่ะ เพราะว่าแป้งอาจจะนอนก้นได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทาโกยากิลูกกลมๆของเรานำมาจัดใส่กล่องกันค่ะ สาหร่ายฝอยแมคโครมีขายหรือร้านขายวัตถุดิบซูชิค่ะ ซอสทาโกยากิจะใช้แบบสำเร็จรูปหรือจะใช้แบบทำเองแบบนี้ก็ได้ค่ะ วิธีการทำซอสทาโกยากิเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ขวดบีบแนะนำให้เป็นสามรูแบบนี้ค่ะ เวลาราดซอสจะได้สวยค่ะ มายองเนสจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามชอบค่ะแต่ยุ้ยแนะนำให้ใช้ยี่ห้อ คิว พี เพราะจะมีรสชาติคล้ายๆญี่ปุ่นค่ะ แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง กล่องใส่ทาโกะสี่ลูกนะคะ จะเป็นแบบฝาโดม ที พี สามเจ็ด ค่ะ ถ้าใส่ทาโกยากิแบบสิบลูกนะคะ ใช้ขนาด บี พี สี่สิบ ค่ะ ราดด้วยซอสทาโกยากิค่ะ ตามด้วยมายองเนส แล้วโรยด้วยสาหร่ายฝอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทาโกยากิพร้อมทาน เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันค่ะ เตาทาโกยากิไฟฟ้าค่ะ หรือจะใช้เตาทาโกะแบบแก๊สก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวก อุปกรณ์ต่างๆ มีที่คีบ มีกล่อง มีถุงหิ้ว มีลูกแม็กเอาไว้หนีบกล่อง มีไม้จิ้ม มายองเนส ซอสทาโกยากิ สาหร่ายฝอย มีน้ำมันพืช มีขวดบีบใส่แป้ง แล้วก็จะมีถาดวางขนมค่ะ มีป้าย หาซื้อได้ใน Shopee Lazada ก็มีขายค่ะ อุปกรณ์หน้าร้านก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของไส้กันนะคะ อันนี้จะเป็นหมึกทาโกะค่ะ จะเป็นหมึกยักษ์ ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ วิธีการล้างก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ยำสาหร่ายก็จะเป็นยำสาหร่ายสำเร็จรูปซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์ร้านซูชิทั่วไปค่ะ ไส้กรอกค่ะ หนึ่งแท่งยุ้ยจะหั่นเป็นห้าชิ้นค่ะ ปูอัด หนึ่งแท่งยุ้ยจะหั่นเป็นสี่ชิ้นค่ะ ไส้ของเราก็จะมีสี่ไส้ค่ะ การตั้งราคาขายและการคิดต้นทุนของวัตถุดิบของแต่ละคนแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากัน ลองไปคำนวณกันดูนะคะ การตั้งราคาขายของยุ้ยนะคะ จะดูจากร้านที่ขายทาโกยากิในพื้นที่ว่าส่วนใหญ่เขาขายกันราคาเท่าไหร่ จะได้ไม่ขายแพงหรือถูกกว่าเขา และกำลังซื้อของลูกค้าของแต่ละพื้นที่ก็ไม่เท่ากันด้วยค่ะ ส่วนของยุ้ยจะขายอยู่ที่ลูกละห้าบาท สิบลูกแถมหนึ่งลูก มาดูหน้าร้านกันค่ะ การจัดหน้าร้านขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ หน้าร้านของยุ้ยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยุ้ยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย